สวัสดีครับผม วันนี้สิเดินทางไปกุมภาวะครับ ไปกับผู้จัดการที่เก่าละผู้จัดการสวัสดีครับ ก็ก็ไปเฮ็ดธุระนะครับ ผมกำลัง กลับมาบ้านไหมเออออกไปธุระจังหน่อยโอ้บรรยากาศเหมือนฝนสิตกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ไปโลตัสไปซื้อของใส่นิดหน่อยครับ หลังจากที่กลับมา จากเมืองนอกนะครับ ครับตอนนี้เดินทางมาถึงสามแยกสามแยกศรีธาตุป่าวะเออจะเข้ากุมภาวะแล้วนะครับผม เดี๋ยวจังได้ไปเจอกัน ที่ ในตัวเมืองนะครับ หากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ มื้อนี้คิดว่าทำธุระเสร็จก็ออกมากินข้าว อ่ะก็เจอกันครับผม พอดีให้ผู้จัดการขับรถในขี่ครับมื้อนี้เพราะว่าเขาในตัวเมือง ผมบ่ทันได้มีใบขับขี่นะ เลยต้องอาศัยผู้จัดการซะก่อน เฮ้ยเป็นเก่งครับ ผู้จัดการส่วนตัวครับนี่ทางของเรา วิวดีอยู่ ครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับพอดี มาซื้อคันเบ็ด อันนี้ก็ราคาทั้งชุดนี่เท่าไหร่ครับครับ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะ
ครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาท ดูไปดูดวงเบ็ดแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ ดวงเบ็ด ตกปลานะครับธรรมดา มีดวงเบ็ดเยอะแยะมากมายแต่ผมไม่รู้จักราคานะครับ
เนี่ยค่ะเหยื่อปลอมของดู
อ๋อครับผมนี่เป็นเหยื่อปลอมนะครับ
บางคนแบบไปตีพวกแบบหน้าดิน
เยอะแยะมากมาย
ปลาเอาเหยื่อปลอม
จาก
เออ พอดีน้องเคสก็มัก
เออเนี่ยมีขั้นนะ โอ้ขั้นก็เยอะแยะนะสวยงาม ครับ ขออนุญาตแต่ตอนนี้กำลังไล่ไซส์ อยู่นะครับ ร้านนี้ซื้อร้านว่าหยังครับ
ร้านเกียรติเจริญ
ครับผมผู้ใดสนใจอยู่แถวกุมภาวะปีนะครับก็ผ่านมาได้มาเรียกซื้อเลือกหาได้นะครับอุปกรณ์ตกปลา ร้านเกียรติเจริญนะครับผมราคาเป็นกันเอง นะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมยังได้ผมสิขออนุญาต เรียกของแล้วก็ออกไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม ครับตอนนี้อยู่ที่ร้านพ่อสมหมายนะครับลาบก้อยแล้วมีก๋วยเตี๋ยวพร้อมอาหารตามสั่ง กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะครับผู้จัดการ ไป ขอรถขวางทางกันเดียววะบ่ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแซ่บๆครับพี่น้องครับ อ้าวมาแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแซ่บๆครับของผู้จัดการใส่เป็นยังของเธอ มีเหลืองน้ำตกโอ้โหสาดน่ากินมากอ่ะ มาปรุงกันสักหน่อย เดี๋ยวลองชิมเบิ้งไอ้น้ำซุปก่อน
โอ้
แซ่บ
ยเนาะ แซ่บ อร่อยมากเลย
นัวปะ ชิมเบิ้ง อืม
บ่ปรุงก็แซ่บ
หืม อย่างหน่อยแต่มันปรุงจักหน่อยละแม่เนาะ อ่ะแต่มาขอปรุง
เอาพริกใส่คุ้มตา
การปรุง กินใส่ซอสพริกนี่คือว่ามันแซ่บมากนะ รสชาติมันดี ผักนี่ผักแพรวเหรอ มีผักแพรวด้วยนะ ใส่พริก
กับลาบ
กับลาบนะ กับนวดดี น้ำส้ม ตอนรสชาติออกหวานๆแล้วนะ
แซ่บ
นวดดีแล้ว
แล้วเธอสิเอาเส้นนี้
บ๊อบฮะ แบบนี้ก็โอเคละ โอ้มี ซอสพริกด้วย เขาแถม พริกนะแต่เป็นพริกบ่เผา ขออนุญาตปรุงแป๊บหนึ่งครับ โอเคเยี่ยม หอมละแซ่บละ
อืม
โอเคใส่กันได้
อร่อย ถ้าอีทูซอยตามสุดเลย อืม
แซ่บมาก แซ่บมากครับ ไม่แน่ใจ ใส่เลย ผักแซ่บๆ
มันแบบหนาหนาว
เหมือนเหมือนฝนตกเนาะ อืม เหมือนเจ้าดี <coughs> แช่บมากเลย แบบในรอบ ในรอบอ่า มันหอมไอ้ยังก่อนไอ้ไอ้ถั่วดินเนาะ กับอะไร
อ่ะที่มีเหลืองบ้าง
ฮะ ยังก่อน ยังสบายก่อน
มีเหลือง
บ่บ่
พอดีไอ้เนื้อย่างมันยังมีสาหร่าย นั่นน่ะ สาหร่ายที่ซื้อมาไว้เมื่อกี้
ใส่ใส่ถั่วดินป่นนะแซ่บ
เป็นค่ะ เป็นบ่
แล้ว ผมบอก เอากับกินกับลาบ อากาศร้อน ก๋วยเตี๋ยวร้อน อร่อยไม่ต้องปรุงสิ เราจะปรุงเอาปรุงเอาสิ อร่อยไม่ต้องปรุงสิ มันจะปรุงเอาปรุงเอาว่ะ ว้าว แซ่บปาก ของเธอเส้นหมี่เหลืองน้ำตกแซ่บ พิเศษลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้น <laughs> ได้แปดก้อน ถ้วยเดียว อันนี้บ่มีลูกชิ้น <laughs> แซ่บๆครับผมร้านคุณพ่อสมหมายนะครับทางเขาเอ่อ ไปกุมภาวะนะ แยกขึ้นแยกยังก่อนนี่เธอ ฮะ เธอ แยกยังก่อนขึ้น แยกบ้านยังก่อนบ้านน้ำแบกวะ อืมแยกบ้านน้ำแบกครับพี่น้องโอ้แซ่บๆครับ อ่ะคลิปนี้ครับผมเรียบร้อยครับแซ่บหลาย เกลี้ยงครับ